สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูลุงอีกเหมือนเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นเด็กๆ เคยสงสัยตัวเองไหมครับว่า เวลาเราเจองานศิลปะ หรือเห็นภาพต่างๆเนี่ย เด็กๆสามารถแยกแยะได้ไหมว่า นี่คือผลงานศิลปะของชนชาติใด ว่าเป็นของไทยเราไหมหรือของชาติใด ศิลปะของแต่ละชาติย่อมมีความโดดเด่น หรือมีเอกลักษณ์ของแต่ละชนชาติไปนะครับ ทั้งนี้ยังรวมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชาติด้วย อย่างไทยเรานะครับก็จะมีศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นหลายด้านเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นง่ายๆ อย่าง การแต่งกาย อาหาร วัฒนธรรมประเพณี ลอยกระทง สงกรานต์ ภาษา ของไทยเราก็จะมีทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนที่เป็นของเราเองนะครับ ส่วนศิลปะ แน่นอนครับ ศิลปะ ที่เห็นเด่นชัด ของไทยเราก็จะเป็นประเภทภาพเขียนไทย ลายไทย ซึ่งเด็กๆจะมองเห็น ในศิลปะเหล่านี้ ที่เยอะที่สุดก็คือตามวัดวาอารามนะครับ เด็กๆเคยไปดูกันไหมครับ ภาพเขียนเหล่านี้จะอยู่ในโบสถ์ฝาผนัง ลายไทยก็จะเป็นการ ลักษณะของปูนปั้น เขียน ประดับตกแต่งอยู่ภายในโบสถ์หรือบริเวณวัดนะครับ ลายไทยเป็นเอกลักษณ์และศิลปะวัฒนธรรมของไทยชนิดหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะครับ ซึ่งใครที่มองเห็นก็จะจำแนกได้ว่านี่คือความเป็นไทย นะครับ ลายไทยเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่มีความชัดเจน ที่บ่งบอกเอกลักษณ์ความเป็นไทยมากที่สุดนะครับ ลายไทย ลายไทยเกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเหตุสำคัญให้ช่างหรือศิลปินประดิษฐ์ลายไทยโดยใช้แนวความคิดมาจากดอกบัว พวงมาลัย ควันธูป และเปลวเทียน แล้วนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆ เช่น ลายกนก ลายเปลวเพลิง ลายใบเทศ ลายพฤกษชาติ ซึ่งเมื่อศึกษาถึงที่มาของลวดลายเหล่านั้น พบว่าบางส่วนมีการพัฒนามาจากรูปดอกบัวหลากหลายชนิด อาทิ บัวหลวง บัวสัตตบงกช บัวสัตตบุตร และมีการพัฒนาจากลักษณะการเคลื่อนไหวของเปลวไฟ จึงนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดลายไทยที่สวยงาม แม้ว่าศิลปะไทยจะได้รับอิทธิพลมาจากหลายประเทศ เช่น อินเดีย จีน ขอม เขมร แต่ช่างไทยก็สามารถนำไปพัฒนาลวดลายจนมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ที่มีความแตกต่างไปจากชาติตะวันตก คือ ศิลปะไทยแตกต่างไปจากศิลปะตะวันตกตรงที่ศิลปะตะวันตกนั้นเป็นแบบธรรมชาตินิยม แต่ศิลปะไทยจะดัดแปลงธรรมชาติไปตามคตินิยมที่คิดสร้างสรรค์จากปรัชญาความเชื่อในเรื่องสวรรค์ นรก ลวดลายไทยบางครั้งได้จากธรรมชาติ ต้นไม้ หรือสัตว์ และได้รับอิทธิพล ความเชื่อเกี่ยวกับศาสนา รวมถึงในด้านของไสยศาสตร์ ทำให้ลายไทยเข้าไปมีส่วนร่วมในการรับใช้สถาบันพระพุทธศาสนา และรับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ โดยนำไปใช้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ หรือสถาปัตยกรรม เช่น โบสถ์ วิหาร ปราสาท พระราชวัง หรือเครื่องนุ่งห่ม สิ่งของเครื่องใช้เครื่องประดับ การวาดเส้นลายไทยจะแยกเป็นสองรูปแบบใหญ่ๆ คือ ลายไทยและจิตรกรรมไทย ซึ่งลายไทยที่เป็นลวดลายหลักสำคัญดังนี้ ลายกนก เป็นลายพื้นฐานหนึ่งที่สำคัญของลายไทย มีพื้นฐานจากสามเหลี่ยมชายธง อาจมีตัวเดียวหรือหลายตัวก็ได้ มักมีฐานมุมแหลม หันไปทางเดียวกัน โดยมีขนาดและสัดส่วนที่แตกต่างกันไป ลายกนกที่สำคัญได้แก่ กระหนกสามตัว กระหนกสามตัวเปลว กระจัง เป็นลายพื้นฐานประเภทหนึ่งที่สำคัญของลายไทย รูปทรงคล้ายสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ต้นแบบลายนี้มาจากธรรมชาติ เช่น กระจังตาอ้อย กระจังฟันปลา ดังภาพนะครับ ก็จะมีรูปแบบของกระจังหลายๆอย่างนะครับ ก็จะมีกระจังฟันปลา กระจังตาอ้อย กระจังใบเทศ กระจังปฏิญาณ กระจังคอเสื้อ ลายทรงพุ่มข้าวบิน ลวดลาย ลายช่อที่มีรูปทรงพุ่ม ได้รับแรงบันดาลใจมาจากข้าวปั้น ตีแต่งเป็นรูปคล้ายดอกบัวตูม ที่ใช้บวงสรวงบูชา นิยมนำไปใช้งานทางด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับศาสนา ดังภาพนะครับ ลายแบบนี้จะเรียกว่า ลายทรงพุ่มข้าวบินนะครับ เด็กๆ ลายประจำยาม ลวดลายที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสตะแคง มีลักษณะคล้ายดอกไม้ โดยดัดแปลงมาจากดอกไม้ชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าดอกสีทิศ ดังภาพจะเป็นลายประจำยามนะครับ ลายกาบเป็นลายที่กำเนิดลาย ช่อลาย โครงสร้างของลายนี้มาจากพืชพันธุ์ในในส่วนที่เป็นกาบหุ้มตรงโคนหรือข้อ เช่น กาบของต้นไผ่ กาบของต้นกล้วย ลายนกคาบ และหน้าขบ มีลักษณะเป็นหน้าของนก หน้านาค ที่เอาปากคาบลายตัวอื่นเอาไว้หรือมีลายช่ออื่นๆออกทางปาก ตำแหน่งของลายนกคาบ จะอยู่ตรงข้อต่อที่มี จะอยู่ตรงข้อต่อที่จะเชื่อมก้านกันและกัน ตัวอย่างลายประจำยามแบบต่างๆนะครับ จากภาพนะครับเด็กๆจะเห็นว่าจะมีลายประจำยามแบบต่างๆนะครับ จะมีทั้งดอกใหญ่ดอกเล็กที่มีรูปแบบแตกต่างกันนะครับ อุปกรณ์ กระดาษ เอ สี่ ดินสอ ยางลบ สีไม้ ไม้บรรทัด เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปลองฝึกวาดลายประจำยามกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวครูมาสาธิตนะครับในการวาดลายประจำยามนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับส่วนประกอบของลายประจำยามก่อนนะครับ โดยที่เด็กๆนะครับ ได้เรียนรู้มาแล้วว่า ลายกระจังจะเป็นกระจังสามเหลี่ยมหรือลายกระจังบัวนะครับ ถ้าสามเหลี่ยมจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าบัวจะโค้งเป็นรูปเหมือนดอกบัวนะครับ ลายประจำยามเราจะเอาเป็นลักษณะของนะครับ ดอกบัวหรือตาอ้อยนะครับ ทีนี้เด็กๆดูนะครับ ลายการบากลายนะครับ นี่คือการบากลาย บากลายเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะทำโค้งลวดลายให้ดูสวยงามอ่อนช้อยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าการบากลาย การบากลายตรงนี้เราจะดูนะครับ ก็คือว่าในระดับมันใกล้เคียงกันนะครับ เราขีดที่ครูขีดลงมาตรงนี้คือวัดระยะว่าเออความลึกของลายลงมาตรงนี้นะครับ เราจะลึกมากลึกน้อยนะครับ การบากลงมานี้ในระดับเดียวกัน ทีเนี้ยเวลาเราโค้งเห็นไหมครับเวลาเราโค้งเด็กๆก็เริ่มจากจุดที่ความลึกของเราหรือว่าระยะที่เราพอใจนะครับ แล้วโค้งออกไป ให้มันเข้ารูปกับตัวดอกนะครับ มันจะเกิดความอ่อนช้อยนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็โค้งนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้ารูปนะครับ ทีนี้ตัวนี้บางคนอ่ะมันจะมีโค้งออกโค้งเข้านะครับ แต่ถ้าใครชอบโค้งออกก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าโค้งออกอ่ะกดจังหวะโค้งออกก็คือตัวข้างหน้าเราโค้งเหมือนเดิม แต่ตัวนี้เราจะโค้งออกอย่างนี้นะครับ เราค่อยปรับให้เข้ารูปดอกอ่านะครับ แบบนี้ ทั้งสองด้านก็เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้เด็กๆอาจจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่เราจะใช้ลักษณะการของโค้งด้านในนะครับ เมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าเราจะทำ บากลายยังไงนะครับเดี๋ยวไปเริ่มทำลายประจำยามกันเลยนะครับ เด็กๆทำตอนแรกอนุญาตให้ใช้ไม้บรรทัดได้นะครับทีนี้เด็กๆเคยสงสัยไหมว่าเวลาเด็กๆดูลายไทยเนี่ยอู้ทำไมมันยากจัง ลายมันละเอียดมาก ลักษณะลายไทยจะเป็นลายซ้ำกันนะครับลายซ้ำคือแบบไหน ลายเหมือนกันครับเพียงแต่ว่า ลายจะกลับบนหรือกลับล่างนะครับอย่างนี้แค่นั้นเองนะครับกลับบนกลับล่างกลับซ้ายกลับขวา นะครับเป็นลายเหมือนเหมือนกันนะครับ หรือบางทีลายอาจจะแตกต่างกันก็คือการเกี่ยวพันหรือต่อเนื่องกันไปนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลย เราจะตีเป็นลักษณะของ นะครับ สี่เหลี่ยม นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับแต่ถ้าเด็กๆไม่ถนัดเด็กๆใช้ไม้บรรทัดก็ได้ครับวัดเลยนะครับ เอาขนาด สองนิ้วคูณสองนิ้วก็ได้ครับหรือขนาดไหนก็ได้ที่เด็กๆจะให้มันขนาดเล็กหรือใหญ่นะครับแต่ครูจะเอาขนาดสองนิ้วนะครับ เพื่อให้เด็กๆเห็นได้ชัดเจนขึ้น เด็กๆแบ่งจุด เด็กๆจะเอาเป็นแนวแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะปรับเปลี่ยนให้เป็นลักษณะอีกมุมหนึ่งก็ได้นะครับ ครูจะใช้ไม้บรรทัดให้เห็นชัดเจนนะครับ แบ่งครึ่ง ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดจะได้มาตรฐานกว่านะครับ ลายจะได้สม่ำเสมอหรือเท่ากันนะครับหรือใกล้เคียงกัน เราจะ เริ่มจากวงกลมนะครับหรือเด็กๆจะแบ่งเพิ่มอีกก็ได้นะครับเพื่อ ความละเอียดหรือเพิ่มเติมลายจะ ง่ายขึ้นอ่ะเดี๋ยวครูจะแบ่งตรงกลางตรงนี้มุมนะครับเห็นไหมไอ้มุมนะฮะ แต่ที่จริงลายประจำยามยิงก็คือเด็กๆอาจจะสร้างวงได้เลยนะครับ อาจจะเป็นวง จะซ้อนกันกี่วงก็แล้วแต่นะครับ เด็กๆก็ สามารถสร้างได้เลย นะครับ ทีนี้เห็นไหมครับ ที่เราแบ่งไว้ตรงนี้ เด็กๆโค้งได้ครับ เห็นไหมครับ โค้งให้เป็นกระจังที่ครูสอนเหมือนรูปแรก นะครับ พยายามดูลักษณะของดอกให้สวยนะครับ ก็คือว่า โอเค เป็นดอกลักษณะรูปทรงที่ ใกล้เคียงและสวยงามนะครับ เด็กๆจะซ้อนกันกี่ชั้นก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่า เด็กๆจะมีความ ละเอียดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ครูจะทำเป็นสองชั้นนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะเหมือนกัน อ่าครูจะวงข้างใน จะเป็นลักษณะของ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อ่ะทีนี้ครูจะบากลาย จำได้ไหมครับ ครูบาก นี่คือบากลายในระยะที่ นะครับ ที่จริงบากลายแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะดูแข็งไปดูไม่สวยงามนะครับ เด็กๆก็โค้งนิดนึงนะครับ โค้งลวดลายนิดนึง ทีเนี้ยถ้าลายนะครับลายไทยอ่ะ บางครั้งเด็กๆเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันหนาไปเด็กๆสามารถใส่ซ้อนเข้าไปได้ครับ นะครับ จะเป็นลวดลาย ซ้อนไป ลายประจำยามนะครับ แล้วมุมตรงนี้เด็กๆก็ใส่มุมเข้าไปหน่อย เป็นอันเสร็จนะครับ ลายประจำยามจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนเด็กๆจะเก็บรายละเอียดอะไรข้างในตรงนี้ เด็กๆสามารถใส่ไปได้นะครับ เด็กๆจะใส่ ซ้อนเข้าไป ตรงนี้จะใส่เป็นลวดลายอย่างอื่น นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นลายลักษณะซ้ำๆนะครับ เหมือนกัน ข้างบนข้างล่างซ้ายขวานะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเด็กๆจะซ้อน อ่า อย่างภาพเนี้ยครูซ้อนนะครับ ซ้อนลายประจำยามเข้าไป อ่าสองชั้นแล้วใช่ไหมครับครูจะใส่ชั้นที่สามเข้าไปอีกนะครับ เด็กๆสามารถปรับดอกให้มันสวยงามได้นะครับก็คืออยู่ในรูปของกระจังที่ หรือคล้ายๆดอกบัวนะครับ หรือตาอ้อยแล้วแต่ว่า เด็กๆจะทำเหลี่ยมลักษณะของเป็นดอกกระจังแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับครูจะมีซ้อนกันสามตัวนะครับชั้นที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ลักษณะลายประจำยามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ ส่วนลายประจำยามที่ เราเห็นเป็นลักษณะเยอะๆเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นลายเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าการวางจัดรูปแบบของลวดลายเขาจะวางต่อๆกันไปให้เป็นลักษณะ รูปแบบ หรือแพทเทิร์นที่แบบเดียวกันนะครับ ก็จะวางไปเรื่อยๆนะครับจนเต็มพื้นที่ที่ จนเต็มพื้นที่ที่เขาต้องการนะครับ นี่เป็นลักษณะของลายประจำยามนะครับ
แน่นอนแล้วครับลายไทยเป็นความอ่อนช้อยของ ลายเส้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นก็คือเส้นโค้งนะครับ ลักษณะของลายไทย จะคนโบราณเขาจะดัดแปลงมาจาก สภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่เขาพบเจอเอามาดัดแปลงให้เป็นลวดลายนะครับ ตัวอย่างเช่น ดอกบัว ตาอ้อย เปลวไฟเถาวัลย์ต่างๆรังผึ้ง อีกเยอะแยะนะครับ โดยเอามาดัดแปลง ให้เป็นลวดลายที่อ่อนช้อย ลักษณะของลายไทยจะเป็นลายที่ซ้ำๆกันนะครับ หรือจะเขียนต่อเนื่องกันไปนะครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆลายไทยไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ลายไทยเป็นศิลปะประจำชาติของเราซึ่งมีเอกลักษณ์คือความอ่อนช้อยของลายเส้นนะครับสวัสดีครับ